อะไรขึ้นคะ
ทำกิ๊บเพื่อเป็นตัวเสือ
โอ้ยน้องโมสวยจังเลยเหมือนเจ้าสาวจริงๆด้วยนะเนี่ย ไหนคะโอ้นนโอ้น้องโมเริ่มเหมือนเจ้าสาวแล้วอ่ะ
เพราะว่าอันนี้แปะมาเป็นอย่างนี้
accessory ก็เต็มเอาทรงเจ้าสาว ใส่กางเกงเท่ด้วยนะคะวันนี้ช่างเสริมสวย
ต้องนี่ค่ะ
ในส่วนของลูกค้าอีกคนนึงนะคะกำลังซักของเล่นอยู่
หันหัวค่ะหันหัวค่ะ
ไปตลาดเหรอคะคุณบี
โอเคอย่างนี้นะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
หันหัวค่ะหันหัว
โอ้โหนมโมฉันจะถ่ายให้เธอดู
ไม่เจ็บไม่ได้มันบุญเลย
สวยมากเลย
คุณดึงหัวฉันเหรอนะคะ
หัวคุณเป็นรังนก
โอ้โห
เอาก่อน
ทำทรงไหนให้คะ
ทำทรงเจ้าสาวสิคะ
ทรงเจ้าสาว
ไม่ใช่ทรงผีบ้านะคะทรงเจ้าสาวค่ะ
โอเคทรงเจ้าสาว
โอ้โหนมโมเต็มตัวเป็นเจ้าสาว
ไม่ใช่ทรงผีบ้าเนาะโอเค
ไม่ใช่ผีบ้าเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นผีบ้าอะไรต้องเอาผมไปทุกขนาด ตาคนอะไรก็ได้ค่ะ